รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่ที่บ้านเราทิ้งขยะในถัง แต่แปลกดีนะเวลาที่เราออกไปไหน ทำไมทิ้ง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 กันตามสบายลงถนนลงแม่น้ำลำคลอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเจี๊ยบนำคุณผู้ชมลงพื้นที่มากันที่จังหวัดตราดค่ะจังหวัดตราดเองนะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็น Green City นะคะมีการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดีทุกภาคส่วนให้ความสำคัญแน่นอนค่ะว่าเมื่อเป็นเมืองสีเขียวแล้วนะคะนักท่องเที่ยวให้ความนิยมในเรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดตราดเพิ่มมากขึ้นและหน่วยงานต่างๆก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลค่ะเมื่อเป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะคะการจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้นะคะเจี๊ยบจะนำคุณผู้ชมลงพื้นที่ค่ะมายังพื้นที่ที่ได้มีการส่งเสริมรณรงค์นะคะให้คนในชุมชนค่ะช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในพื้นที่ของตนเองเพื่อที่จะเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวและรักษาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนด้วยนะคะจะลงพื้นที่กันไปที่ไหนกันบ้างนั้นติดตามชมกันได้ในรายการค่ะ สวัสดีค่ะนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ลงพื้นที่มากันที่ตำบลตะกางนะคะเราอยู่ที่เทศบาลตำบลตะกางค่ะซึ่งท่านนายกเทศมนตรีนะตำบลตะกางท่านนายกอภิเดชก็จะมาบอกให้เราได้รับทราบว่าทางด้านของเทศบาลตำบลนี้นะคะมีการจัดการขยะสิ่งแวดล้อมในชุมชนอย่างไรเพื่อที่จะให้เป็นชุมชนน่าอยู่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามากันนะคะในพื้นที่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะการจัดการขยะในพื้นที่ทำกันอย่างต่อเนื่องเลยทราบมานะคะเป็นแบบไหนอย่างไรคะท่าน
ครับผม ครับ ครับผม ครับก่อนอื่นต้องขอบอกนะครับว่า พื้นที่ของตำบลตะกางเรานะครับยังเป็นพื้นที่นะครับที่ ยังเป็นชุมชน ชนบทนะครับแล้วก็กึ่งมีเมืองเล็กน้อยนะครับชุมชนหนาแน่นเล็กน้อยทีนี้ในส่วนของการจัดการขยะเนี่ยนะครับเราคิดว่าในรูปแบบของตำบลเราเนี่ยเรายังไม่จำเป็นนะครับที่ยังจะต้องมีในเรื่องของรถขยะนะครับมีในเรื่องของถังขยะนะครับซึ่งปัญหาขยะทุกวันนี้นะครับมันก็ยังมีปัญหาโดยเฉพาะจังหวัดตราดเองเนี่ยพื้นที่นะครับที่ยังเป็นบ่อขยะเองเนี่ยยังมีในส่วนของจำนวนที่ยังมีความจำกัดอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราจึงมีแนวคิดนะครับว่าใช้ในเรื่องของบริบทหรือวิถีชุมชนเนี่ยนะครับมาเป็นรูปแบบในเรื่องการจัดการขยะนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับก็คือการคัดแยกนะครับเราให้พี่น้องนะครับชาวตำบลตะกางเนี่ยนะครับช่วยกันคัดแยกในเรื่องของถุงพลาสติกนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับในขยะในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งเศษอาหารมีทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เราเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่า
จะมีการรณรงค์เรื่องของการลดการใช้ถุงพลาสติกแล้วเนี่ยนะครับให้ใช้ถุงผ้านะครับแต่
อ่า
ความจำเป็นนะครับอันนี้พูดถึงความจำเป็นเลยสมมุติว่าที่เป็นในเรื่องของเนื้อสัตว์เป็นเรื่องของ กุ้งหอยปูปลาอย่างเงี้ยนะฮะจะไปใส่ในเรื่องของ
ค่ะ
ถุงผ้าคงจะไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ยังมีความจำเป็นที่ยังต้องใช้ถุงพลาสติกอยู่
อืม
ทีนี้ถ้าจำเป็นแล้วเนี่ยนะครับเราลดแล้วก็จริงอะแต่ยังงดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ยังงดไม่ได้เนี่ยนะครับเราก็เลยยังต้องมีการใช้ถุงพลาสติกอยู่ทีนี้การที่มีถุงพลาสติกเนี่ยเราก็มีการรณรงค์ให้มีการทำโครงการเรื่องการลดการแลกถุงพลาสติกแลกแต้มเนี่ยนะครับ ก็ จะชาวบ้านนะครับก็จะล้างนะครับล้างพอ ข้าวๆนะครับไม่ต้องสะอาดมากนักนะครับไม่ต้องสะอาดมากนักล้างแล้วก็เอาไปร้อยลวดนะครับซึ่ง
อื
เราสร้างลวดเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆสัญลักษณ์ของตำบลเรานะครับก็คือลักษณะเหมือนอย่างกระเบ็ดสามง่ามนะครับไว้สำหรับร้อยลวดร้อยถุงพลาสติกตรงนี้นะครับ
ม ค่ะ แสดงว่าท่านนายกคะก็มีวิธีการมีขั้นตอนที่จะแนะนำนะคะให้ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยได้รู้ถึงวิธีการจัดการในเรื่องของการที่จะล้างถุงพลาสติกอย่างไรตากอย่างไรแล้วก็นำมาไว้ที่เทศบาลตำบลตระกางแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับครับมาแลกครับ
ก็คือล้างแล้ว
ลักษณะแลกแต้มครับ
อืม
เอามาแลกแต้มฮะเอามาแลกแต้มก็ในส่วนของคนที่เข้าร่วมนะครับก็จะมีสมุดเล่มเล็กๆนะครับลงสมุดส่วนตัวนะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการของเทศบาลเนี่ยนะครับเราจะใช้รูปแบบของคณะกรรมการเนี่ยจะลงในสมุดเล่มใหญ่นะครับในสมุดเล่มใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ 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 แล้วเราจะให้ชาวบ้านหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยนำมาส่งได้วันไหนบ้างคะหรือว่าเปิดทุกวัน
เราทำทุกวันครับแต่ก็จะเน้นโดยเฉพาะกลุ่มเป็นบางกลุ่มเพราะว่าโดยเฉพาะยกตัวอย่างอย่างกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเราจะทำกิจกรรมทุกวันที่7เพราะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุก็จะนำมาในวันที่7นะครับอย่างกลุ่มอสมนะครับเขาก็จะมาประชุมกันทุกวันที่11เขาก็จะมาในวันที่11อย่างนี้นะครับหรือผู้ปกครองของโรงเรียนหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับก็วันไหนเขาเต็มยังไงก็เช้าๆมาส่งลูกก็อันนี้ก็ติดรถมาครับ
ค่ะ อืม อ๋อก็แล้วแต่ตามรอบของการประชุมอะไรก็แล้วแต่เนาะของผู้สูงอายุของชุมชน
ครับผมครับ ครับ
ขยะถุงพลาสติกแลกแต้มนี้แลกอะไรได้บ้างคะท่านนายกคะ
จริงๆแล้วเรา จดเป็นรายกิโลนะแล้วก็ให้มูลค่าในรายกิโลเนี่ยกิโลละ5 บาท
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเราไปส่งที่บริษัทรับซื้อเนี่ยกิโลละ5 บาทเพราะทางเทศบาลเองนะครับไม่ได้เอากำไร คือขายได้เท่าไหร่ก็คืนให้กับกลุ่มสมาชิกเท่านั้นครับ
อ๋อสมาชิกจัดการเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่ลดปริมาณขยะหรือถุงพลาสติกในพื้นที่ด้วยนอกจากถุงพลาสติกแลกแต้มแล้วเห็นว่ายังมีในเรื่องของเศษอาหารแล้วก็มีวิธีการจัดการและมีหลายอย่างใช่ไหมคะ
ครับหลายอย่างครับ หลายอย่างครับ ครับผม
เดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งนะคะ จากที่เดินผ่านมานี่อากาศดีมากเลยนะคะสิ่งแวดล้อมนี่ถือว่ามีลมโชยๆแล้วก็เดินมาถึงจุดนี้ตกใจมากเลยนี่ปลูกสับปะรดกันด้วยเหรอคะตรงนี้
ครับผมครับ ครับ ครับผมครับ
ค่ะเป็นยังไงคะท่านนายกเดี๋ยวเล่าตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางด้านที่จะต้องเป็นจุดสาธิตนะเวลาเศษอาหารเหลือต้องทำยังไงเนาะเชิญค่ะทางนี้ค่ะ
ครับครับ คือจริงๆแล้ว แปลงสับปะรดตรงนี้นะครับหรือแปลงพริกแปลงมะเขืออยู่ทางด้านหลังทางนี้ทั้งหมดก็คือเป็นแปลงของศูนย์เรียนรู้นะครับในเรื่องของเราทำในเรื่องของตำบลสุขภาวะ
ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ ค่ะ โอ
นะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษการใช้ขยะนะครับที่มาทำปุ๋ยเนี่ยนะครับมาใช้กับสับปะรดเราจะเห็นว่าสับปะรดที่นี่ลูกใหญ่มากครับ
้ ค่ะ ปลูกสับปะรดมี
นะ ครับผม
ต้นกระเพราปลูกพริก
มีกะเพรามีพริกเป็นพืชสวนครัวทั้งหมดครับในพื้นที่ตรงนี้
โอ้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
นะครับ พืชทุกอย่างนี่เราจะใช้
เวลาทำกับข้าว
ปุ๋ยจากที่ขยะนะครับที่เราหมักขยะนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะว่าเรามีการจัดการกับขยะเปียกยังไงนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็บริเวณนี้ก็คือเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหรือว่าเจี๊ยบเนี่ยมีบ้าน
ครับ
แบบหลังเล็กหลังใหญ่ก็ตามแต่ถ้าเรามีวิธีการจัดการอย่างที่ท่านนิจะเล่าให้เราฟังเนี่ยค่ะเป็นยังไงคะทำยังไงได้บ้าง
ครับผม ครับ ครับในตัวนี้นะครับที่เราเห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นถังย่อย
อ๋อ
นะครับเศษอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษกุ้งเศษปลาเศษอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นถังย่อยนะครับเรา
ค่ะ
เศษอาหารทุกอย่างนะครับเราจะใส่ในอันนี้ทั้งหมดนะครับที่เห็นเนี่ยจะเป็นเศษอาหารที่เรารับประทานในหมดอะไรต่างๆนะครับหรือเป็น กั้งปลาหัวปลาเกล็ดปลานะครับยกตัวอย่างนะครับเราก็จะใส่ในนี้หรือเศษผักนะครับโคนผักรากผักอะไรต่างๆนะครับเราก็จะใส่ในนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เพื่อรอการย่อยนะครับรอการย่อยนะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเศษอาหาร
แล้วก็พอย่อยเสร็จเนี่ยจะลงไปเป็นปุ๋ย
อ๋อ
แล้วก็เอาปุ๋ยไปใช้กับพืชผักในบริเวณทางนี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหลุมขยะนะครับที่เราฝังดินไว้นะครับ ฝังดินไว้ ตัว ถังตัวนี้นะครับถังตัวนี้นะครับเราก็จะเปิดทางด้านล่างนะครับแล้วก็ฝังดินนะครับ2 ใน 3นะครับขยะตัวนี้ก็จะเราใช้เรื่องของจุลินทรีย์
ค่ะ
ในดินหรือใต้เดือนดินเนี่ยนะครับเป็นตัว ย่อยช่วยย่อยนะครับหลังจากที่ย่อยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้เราจะเห็นกอข่ากอตะไคร้ในพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับก็ถือว่าธรรมชาติเนี่ย ในการบำบัดนะครับแล้วก็ธรรมชาติเราก็จะเอาไปใช้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์นะคะแล้วก็ขยะเปียกในครัวเรือนคุณผู้ชมก็สามารถทำแบบอย่างนี้ได้นะคะเพราะว่าถ้าทิ้งขยะปนกันไปในใบเดียวกันอาจจะเป็นการจัดเก็บนะคะของหน่วยงานภาครัฐค่ะหรือเทศบาลตำบลแบบนี้ถ้าเราจัดการเองในครัวเรือนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้อีกด้วยนอกจากนี้ที่เทศบาลตำบลตะกลางนะคะท่านนายกก็ไม่ได้ทำแค่
ครับ
อย่างสองอย่างที่เราได้นำคุณผู้ชมได้มาเห็นก็ยังมีในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักด้วยนะคะการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้นี่แหละสำคัญนะคะกว่าเสร็จแล้วไปเก็บแบบไหนอย่างไรหมักอย่างไรก็จะมีอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
เดี๋ยวท่านนายกจะพาไปอีกด้าน ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเห็นผลแล้วแหละทำกันในครัวเรือน
ครับผมครับ ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นขยะอินทรีย์เดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งกันนะคะ
ครับ ครับไปด้านนู้นครับ
ค่ะ อีกด้านหนึ่งบริเวณใกล้กันนะคะในตรงนี้ก็คืออย่างที่ท่านนายกเองบอกว่าพวกเศษใบไม้นะคะเศษหญ้าที่เรากวาดกันในบริเวณพื้นที่เนี่ยเรานำมาทำปุ๋ยได้
ครับผมครับ ครับ ครับผมครับ
เป็นยังไงคะ
ครับก็คือในอดีตนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านที่นี่นะครับก็ตื่นเช้ามาก็จะฝาดใบไม้นะครับแล้วก็มาสุมไฟนะครับบริเวณนี้ก็ควันอบ
โอ้ก็ควัน
แล้วก็เป็นการทำลายชั้นบรรยากาศเนาะอันนี้ก็ตอนนี้เราก็มีการรณรงค์นะครับให้มีการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทุกครัวเรือนเนี่ยครับสร้างเสวียนนะครับโดยการทำจากไม้ไผ่ซึ่งหาได้ง่ายในพื้นที่นะครับ
ที่นี่เขาเรียกเสวียน
เสวียนครับแล้วก็นำเศษใบไม้นะครับอย่างนี้นะครับมา ใส่ไว้นะครับอันนี้หลังจากที่ได้รับความชื้นนะครับเพราะพิธีนี้ฝนตกทั้งปีนะครับพอได้รับความชื้นเนี่ยนะครับเขาความชื้นจะเป็นตัวช่วยย่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็นำไปในเรื่องของการเอาไปทำปุ๋ยหมักเอาไปใช้ได้เอาไปผสมกับขี้วัวนะเอาไปผสมกับน้ำหมักจุลินทรีย์ที่จากเศษอาหารเนี่ยสามารถเอาไปปลูกพืชได้ทั้งหมด
แสดงว่าทำแบบนี้ไว้หลายจุดเลยนะคะเพราะว่าบริเวณกว้าง
นะครับ ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับที่นี่ก็จะมีทั้งหมด7จุดนะครับเพราะว่าพื้นที่โดยรอบนะครับ
ค่ะ
ก็คือใกล้ตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นนะครับใส่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ก็จะทำให้บริเวณนี้จากที่เข้ามานี่สะอาดมากเลยทีเดียวนะคะใบไม้นี่ก็คือช่วยกันกวาดนะคะแล้วก็มาใส่เป็นตรงนี้ที่ว่าทำเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ได้
ครับผม ครับผมครับ
นะคะแล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมภายในพื้นที่ชุมชนโดยเริ่มจากที่เทศบาลตำบลตะกายนี่แหละค่ะ
ครับผม
ทำแบบนี้มาต่อเนื่องนะคะทายกคะลงชุมชนชาวบ้านได้รับทราบแล้วต้องทำแบบไหนอย่างไร
ครับ ครับ
ผลที่ได้รับปริมาณขยะที่เราจะจัดเก็บเป็นยังไง
ครับผมครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็เราใช้น้อมนำนะครับศาสตร์พระราชานะครับของเสด็จพ่อรัชกาลที่9นะครับมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการจัดการองค์กรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการขยะนะครับตามที่เราบอกนะครับว่าในส่วนของ ขยะนะครับการจัดการขยะเพราะว่าตำบลเราเนี่ยนะครับเป็นตำบลเล็กๆนะครับเราก็มีเหตุมีผลว่าตำบลใหญ่ๆหรือตำบลที่มีการจัดการขยะเนี่ยนะครับยังไม่สามารถจัดการขยะตรงนี้ได้นะครับมีรถขยะมีถังขยะแต่ก็ยังเต็มไปด้วยขยะนะครับตำบลเราก็เลยมองแล้วมีเหตุมีผลว่าตัวหนึ่งเนี่ยเราเป็นชุมชนกระจายนะครับเพราะนั้นยังไม่จำเป็นจะต้องใช้รถขยะถังขยะมาจัดการนะครับยังครัวเรือนยังจัดการเองได้นะครับสองนะครับในเรื่องของความพอประมาณนะครับ ท้องถิ่นเนี่ยเทศบาลตำบลตะกลางเนี่ยเป็นเทศบาลขนาดเล็กนะครับซึ่งยังมีงบประมาณเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยเพราะนั้นถ้าเรามีการซื้อรถซื้อถังนะครับมีการบริหารจัดการขยะเนี่ยนะครับเราก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับครัวเรือนนะครับก็ต้องมีการเอาต้องจ่ายนะครับเงินในเรื่องการจัดการขยะกับเทศบาลเนี่ยก็เป็นการเพิ่มรายจ่ายให้กับครัวเรือนเพราะนั้น การจัดการขยะตรงนี้นะครับนอกจากที่เราจะลดค่าใช้จ่ายในระดับครัวเรือนระดับท้องถิ่นได้เนี่ยนะครับครัวเรือนและครัวเรือนเนี่ยนะยังมีการ ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากการขายขยะนะจากการที่เขานำขยะถุงพลาสติกเนี่ยมาแลกแต้มแลกไข่นะครับเพราะนั้นตรงนี้นะครับเราก็ได้ มีและส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับคนที่นี่นะครับก็จะเกิดจิตสำนึกที่ดีนะครับหรือมีความรู้นะครับมีความรู้ในเรื่องของการจัดการขยะนะครับที่ถูกต้องนะครับสามารถคัดแยกขยะในระดับครัวเรือนได้นะครับเพราะนั้นความรู้ตรงนี้นะครับหรือจิตสำนึกที่ดีหรือพฤติกรรมที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับเขาติดตัวเข้าไปนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไปไหนไปยังไงเขาก็จะมีวิธีการ ไม่เป็นเรื่องที่น่าอายนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนที่นี่ด้วยนะครับอันนี้ก็เราได้น้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการจัดการขยะด้วยครับ
คุณผู้ชมได้รับทราบถึงวิธีการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมภายในพื้นที่ชุมชนของเทศบาลตำบลตะกางแล้วนะคะ โดยท่านนายกเทศมนตรีอภิเดช
ครับผมครับ
นะคะที่มาให้ความรู้กับประชาชนให้เขาทำความเข้าใจนะคะ ได้มีการคัดแยกขยะในพื้นที่ชุมชน
ครับ
สร้างขยะจากที่ต้องจ่าย
ครับ
กลับมาเป็นรายได้ให้กับตนเองอย่างที่เห็นนะคะตลอดรายการเลย
ครับผมครับ ครับ
วันนี้ค่ะ ขอบคุณทางด้านของท่านนายกเทศมนตรีตำบลตะกางนะคะท่านนายกอภิเดชค่ะที่มาพูดคุยให้ความรู้แล้วก็นำสิ่งดีๆนะคะลงสู่ชุมชนอย่างที่เห็นคือประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมค่ะขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะในนามดิฉันเป็นประธานของอปมช.ตราดนะคะซึ่งเป็นสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ก็มีความรู้ในเรื่องของการที่จัดการขยะจากการอบรมในหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประเทศของเราเนี่ยยุทธศาสตร์ก็คือในเรื่องของการจัดการขยะรวมทั้งในระดับโลกด้วยในวันนี้ก็คงจะต้องร้อยเรียงกันในอาสาในทุกๆกระทรวงเพื่อที่จะทำให้ยุทธศาสตร์แห่งชาติเรื่องของการจัดการขยะนี่นะคะมันหมดไปเนื่องจากว่าขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาไม่ว่าที่เราจะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดี pollution หรือในเรื่องของผลกระทบรวมทั้งสิ่งที่สำคัญก็คือว่าตัวชี้วัดของสัตว์น้ำหรือพันธุ์พืชต่างๆมันจะมีผลกับมนุษย์โดยตรงเลยเราจะเห็นได้ว่าทำคนเดียวไม่ได้แล้วค่ะการร้อยเรียงเพื่อที่จะทำให้อาสาต่างๆโดยในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์และดิฉันในฐานะประธานเนี่ยก็จะร้อยเรียงอาสามาทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดในเรื่องของเขาเรียกว่าเห็นภาพอย่างชัดเจนในการจัดการขยะได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ครับผมพงษ์อมร ชุติศิลาครับรองประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านจังหวัดตราดครับ ก็ ยุทธศาสตร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ย ให้ทสมเน้นในเรื่องขยะ การลดใช้ถุงพลาสติกและ กล่องโฟมนะครับและเราก็สานเชื่อมโยงกับท้องถิ่นในเรื่องชุมชนปลอดขยะนะครับ ซึ่งการรณรงค์ของเรานี้เครือข่ายทสมเราร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและก็จังหวัดทำการรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกและกล่องโฟมโดยเรานำถุงผ้าไปแจกให้ทุกที่นะครับในทุกตำบลของจังหวัดตราดเรามีทั้งหมด7อำเภอ ตอนนี้เรารณรงค์ไป2อำเภอแล้วครับคืออำเภอคลองใหญ่กับอำเภอเมืองต่อไปเราจะใช้รณรงค์ในอำเภอเขาสมิงและอำเภอแหลมงอบต่อไปครับจังหวัดตราดนี่เป็นจังหวัดชายแดนเน้นหนักในเรื่องทะเลซึ่งมีสัตว์น้ำเยอะและเราก็จะดำเนินการเก็บขยะในทะเลด้วยเพื่อให้สัตว์น้ำเนี่ยเราคงอยู่และมีความอุดมสมบูรณ์ การจัดการขยะของเราเนี่ยเราร่วมกับ อาสาสมัครเครือข่ายอื่นด้วยเพื่อการเชื่อมโยงให้เป็นแนวเดียวกันเป็นภาพรวมให้จังหวัด ซึ่งตามสโลแกนของจังหวัดตราดก็คือจังหวัดสีเขียวนะครับ ลดมลพิษลดมลภาวะป้อง ทำให้พื้นที่สีเขียวเป็นที่อยู่ของจังหวัดตราดและเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนที่มาเยือนจังหวัดตราดครับผม
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ลงพื้นที่กันมานะคะ ที่ตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดค่ะ ซึ่งก็ถือว่าบริเวณที่เจี๊ยบมาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์เรียนรู้บ้านธรรมชาติล่าง ซึ่งก็จะมีการรักษาสิ่งแวดล้อม มีการในเรื่องของการบริหารจัดการขยะนะคะ มีการปลูกป่าเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งด้วย ซึ่งจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ค่ะ ได้มายืนอยู่กับพี่จันเพนซึ่งพี่จันเพนเองก็เป็นรองประธานเครือข่ายนะคะ อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านจังหวัดตราดค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ยืนอยู่ที่นี่ธรรมชาติถือว่าดีเลยนะคะมีป่าด้วย
ค่ะ
มีการทำเศรษฐกิจพอเพียง อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ เมื่อเป็นเครือข่ายแล้วนะคะ เราได้มีการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างในชุมชนพื้นที่แห่งนี้คะพี่จันเพน
ค่ะ ก็สิ่งแวดล้อมที่เราได้ส่งเสริมนี่ก็คือการทำน้ำหมักเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ น้ำหมั
เป็นน้ำหมักชีวภาพ
กชีวภาพนะคะเช่นน้ำหมักฮอร์โมนจาวปวก
จ้า
ค่ะฮอร์โมนไข่ แล้วก็น้ำหมักปลา น้ำหมักสับปะรด นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ทั้งนี้เราไม่ใช่ว่าทำแต่เฉพาะกลุ่มนะคะ
อ๋อ
เราทำในทั้งเครือข่ายของหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
ของเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะในครัวเรือนเขาจะมีถังน้ำหมักอยู่ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะ หมักเศษอาหารในครัวเรือนตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นการเรียนรู้นะคะที่ได้รับสิ่งเรียนรู้จากตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็มีประโยชน์ทีนี้ว่าเราไม่ได้ อยู่กันแค่ตรงนี้เนาะยังมีการปลูกป่าอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะพี่จันเพน
ค่ะเราก็มีการปลูกป่าทุกปีนะคะตั้งแต่ที่เราเป็นอาสามาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ปี 47 ทั้งป่าบกป่าเลนะคะ
อ๋อ ป่าบกป่าเลนนี้ก็ปลูกกันเป็นประจำอยู่แล้วเนาะเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมและเครือข่ายเราเชื่อมโยงไปจากตรงไหนตรงไหนบ้างทำกิจกรรมอะไรกันบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็อีกกิจกรรมที่ทำเป็นประจำนี่ก็คือ ด้านการดูแลรักษาต้นไม้อะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วยังไง
จากการดูแลรักษาต้นไม้แล้วเราก็ทำเรื่องของการจัดการขยะนะคะเพื่อ
อ๋อ
ทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมทีนี้เราก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว ค่ะ
อืม
หมู่บ้านท่องเที่ยวเราก็ตรงนี้เราก็เลยต้องทำเกี่ยวกับขยะเป็นพิเศษนะคะ ค่ะเราก็มีการรณรงค์เนี่ยทำขยะเศษขยะตรงนี้ค่ะให้มาเป็นรายได้ของชุมชนนะคะค่ะ
อืม
แล้วก็ทางด้านของเอกชนเขาก็
ค่ะ
สนับสนุนค่ะ
ค่ะ
ก็นำถังมาต่อยอดให้ทางทสม.ด้วยอะค่ะที่ว่า ทำน้ำหมักทสม.ทำน้ำหมักทุกครัวเรือนของทสม.มีถัง
ค่ะ
ทุกครัวเรือนแล้วทีนี้เราก็ได้การสนับสนุนจากเอกชนนะคะเข้ามาตรงนี้แล้วก็เพิ่มจากการ อีก20ครัวเรือนนะคะที่รับถังของ
อืม
CP ไปทำ
ค่ะ
น้ำหมักขยะจากครัวเรือนตรงนี้ค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ค่ะเพื่อให้เป็นรายได้พิเศษของนี้ด้วยค่ะเพราะว่าทำน้ำหมักขึ้นมาก็ขายได้อะค่ะค่ะ
ค่ะ วัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติส่วนใหญ่พื้นที่ตราดนี่คือก็ติดทะเลอะเนาะ
ใช่ค่ะ
พวกน้ำหมักนี่ก็จะมีเศษปลาด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะมีการเรียนรู้ถึงขั้นตอนวิธีการนะคะซึ่งก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะเราไม่ต้องทิ้งไปเสียประโยชน์เนาะยังมาสร้างคุณค่าได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะและที่เราอยู่ตรงนี้ก็เห็นว่าจะมีการทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยมีการปลูกต้นไม้อย่างตรงนี้คือทำเป็นแปลงอะไรอะพี่จำเพน
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงของไอ้นี่ค่ะ แปลงอาหารปริศนาค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เป็นของประเภทสมุนไพรอะค่ะเพราะเรามีการทำสบู่นะคะ
อืม
สบู่สมุนไพรแล้วก็ยาเหลืองเนี่ยค่ะเราก็ได้วัสดุจากป่าของเราเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
จากที่ป่าที่ปลูกกันเนี่ยเนาะป่าบกเนาะก็มีสมุนไพรปลูกด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เช่น
อืม
ขมิ้น
ค่ะ
ไพร กระชาย
ค่ะ
ค่ะในป่าชุมชนค่ะ
แสดงว่าในกลุ่มนี้เป็นเครือข่ายก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีเข้มแข็งนะคะแล้วก็สามารถที่จะจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนของตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทำมา ต่อเนื่องแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเห็นผลดีแบบไหนอย่างไรชาวบ้านหรือคนในชุมชนหรือว่ากลุ่มเครือข่ายพี่จันเพญเนี่ยได้อะไรจากการที่เราลงมือทำตรงนี้บ้างคะ
ค่ะสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะก็ทำให้ชุมชน รักอนุรักษ์วัฒนธรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็มีรายได้ให้เกิดกับต่อเนื่องของเขาอะค่ะคือเขาจะได้ช่วยเหลือ ใน ครัวเรือนของเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะที่ศูนย์เรียนรู้บ้านธรรมชาติล่างของเราเนี่ยนะคะก็มีการ ต่อยอดศูนย์เรียนรู้โดยการ
ทำอะไรจ๊ะอ๋อ
ทำปุ๋ยหมักชีวภาพนาโนอะค่ะเพื่อ ก่อให้เกิดรายได้ต่อชุมชนอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ทางกลุ่มแล้วก็เครือข่ายเนี่ยอย่างที่พี่จันเพ็ญได้บอกมีการอนุรักษ์ทั้งป่าบกป่าชายเลนปลูกพืชสมุนไพรมีการอนุรักษ์ปูม้ามีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสัตว์น้ำก็ร่วมด้วยนะคะเพราะพื้นที่จังหวัดตราดติดทะเลค่ะแล้วก็ต้องอนุรักษ์ในเรื่องของทรัพยากรสัตว์น้ำด้วยวันนี้ได้รับทราบข้อมูลดีๆนะคะจากพี่จันเพ็ญค่ะซึ่งเป็นรองประธานเครือข่ายศูนย์นะคะแล้วก็เป็นอาสาสมัครด้วยนะคะพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านจังหวัดตราดวันนี้ได้ข้อมูลดีๆนะคะในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ชุมชนค่ะขอบคุณพี่จันเพ็ญมากนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะได้รับทราบถึงข้อมูลดีๆนะคะตั้งแต่ต้นรายการค่ะว่าเราจะต้องช่วยกันบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมแบบไหนอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับผู้ร่วมรายการก่อนค่ะสวัสดีค่ะ